Today is a very special day for us here at Baan Athitaan Church.
วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษสำหรับเรานะครับในฐานะที่เป็นครอบครัวคริสตจักรบ้านอธิษฐาน
It's a time that we reflect upon the grace and forgiveness that can be found in our Lord Jesus.
เป็นช่วงเวลาที่เราทั้งหลายนะครับจะมีโอกาสได้ระลึกถึงพระคุณและการให้อภัยที่มีได้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
Today is a day that Bong will remember for the rest of his life.
และวันนี้เป็นวันที่น้องป๋องเองนะครับจะต้องจดจำไปตลอดทั้งชีวิตของเขา
It is the day that Bong says in a public setting that he belongs to Jesus.
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ป๋องนะครับจะได้ประกาศในที่สาธารณชนว่าเขาเป็นขององค์พระเยซูคริสต์
We are blessed to be a church that is very intentional about sharing the truth of Jesus Christ with our friends and with our family and with our neighbors.
ก็เราในฐานะคริสตจักรนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็เป็นพรอย่างมากนะครับที่จะมีโอกาสได้ร่วมมือกับพระเจ้าในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนผ่านทางความจริงที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
Many people have had an influence in the life of Bong
ก็มีหลายคนนะครับที่มีส่วนในชีวิตของน้องป๋อง
and have played a part in seeing him come to know Jesus and in helping him grow.
แล้วก็จะได้มีส่วนนะครับในการที่จะช่วยให้เขาได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็ได้เติบโตในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกัน
It's also a very special day for Bong in that he is the first person in his entire family to become a follower of Jesus.
แล้วป๋องเองนะครับก็เป็นคนแรกในครอบครัวนะครับที่มีโอกาสได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัว
Our church played a significant role in him coming to know our Lord Jesus as a university student several years ago.
ก็คริสตจักรของเรานะครับได้มีส่วนร่วมที่สำคัญนะครับในชีวิตของป๋องในตอนที่ป๋องยังเป็นนักศึกษาอยู่
Bong, because of your profession of faith in our Lord Jesus,
ป๋องครับเป็นเพราะความศรัทธาในความเชื่อของในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
and in obedience to our Lord's loving command,
และการเชื่อฟังคำสั่งบัญชาด้วยความรัก
I now baptize you, my brother,
ผมขอให้บัพติศมาน้องชายของผม
in the name of the Father,
ในพระนามของพระบิดา
and the Son,
พระบุตร
and the Holy Spirit.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักที่พระองค์ทรงให้กับชีวิตของน้องปอง ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและก็เรียกเขาให้มาอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์ ในวันนี้เขาได้สัญญากับพระองค์ต่อหน้าพวกเราทุกคนและต่อพระพักตร์ของพระองค์ว่าเขาเองเขาจะติดตามและใช้ชีวิตตามพระดำรัสของพระองค์ พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เขาเองจะมีประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงกับพระองค์ในทุกๆวันและเขาจะเติบโตขึ้นให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์ พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของเขาเองจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเขากับพระองค์ พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงสอนและทรงนำเขาในทุกๆวันที่เขาจะเรียนรู้และเติบโตกับพระองค์ และเขาจะเป็นหนึ่งในพระวรกายของพระองค์ หนึ่งในส่วนของคริสตจักรของพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอพระเกียรติและพระสิริจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอการเติบโตและการครอบครองของพระองค์ในชีวิตของน้องป๋องมาจากพระองค์ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
Amen.